โอเคนะผมนะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันเดี๋ยววันนี้ผมรอนอีกแล้ว วันนี้ก็ผมเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Terraria นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็ผมหลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ไปลงเหมืองกันใช่ไหม ปรากฏว่านะฮะเราก็ได้ไปเจอแร่อะไรใหม่ๆ เยอะแยะมากมายนะฮะเดี๋ยวเราจะเก็บของในหีบไงเนี่ยโอ้มีการจัดของด้วย อย่างเท่เลยนี่ เราจะ เราจะแบบเอาของมาไว้ในนี่ไง เออเราต้องลากทีละช่องเออโอเค ลากมาแบบมั่วๆเลยเดี๋ยวมันก็จะจัดให้เราเอง นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไปลงเหมืองกันเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนลากอุปกรณ์ก่อน ทำไมตาเราต้องเลื่อนตามด้วย แบบเราลากของใช่ไหมแล้วตาเราก็เลื่อนตามอ่ะ เออเอาบูมแมลงมา แล้วก็เอาหินออกไปนะฮะไร้ประโยชน์นะฮะโอเคแล้วก็จัดเลยนะ นี่ เอาจัดไงวะ โอเคเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยววันนี้นะเราก็จะไปลงเหมืองกันเหมือนเดิมนะฮะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ก็มืดอยู่นะฮะ โอเคลงไปด้านล่างเลยนะฮะ ซึ่งผมเอาไฟมาด้วยหรือเปล่าเอามานะโอเค มาเรามาขุดเหมืองกันเลยนะครับผม ซึ่งคลิปแน่นอนว่าคลิปขุดเหมืองอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะน่าเบื่อนะฮะ ใช่ฮะ จริงๆถ้าเป็นเกม Minecraft เนี่ยคลิปขุดเหมืองเนี่ยผมจะไม่อัพนะเพราะว่ามันน่าเบื่อมากๆเลยฮะ แต่ด้วยความที่มันไม่ใช่เกม Minecraft ไง มันเป็นเกม Terraria โอเคมา ซึ่งเราก็จะขุดลงไป ให้ลึกมากๆเลยนะแบบให้เจอถ้ำอะไรประมาณนี้เลยนะ โอเคมาเดี๋ยวมาดูว่าเราจะเจออะไรกันบ้างนะฮะ สลามอี เจอสลามเดี๋ยว รีบขึ้นเลยรีบขึ้นเลยกูไม่ขุดเหมืองแล้ววันนี้ไม่ขุดเหมืองแล้ว มืดไปแล้ว มีแบบเตียงไหมมีเตียงป่ะ ซึ่ง ไม่มีนะน่าจะไม่มีโอเคเดี๋ยวเราไปเอาของก่อน ผมคิดว่าเราไม่ควรเก็บของนะเพราะว่า เพราะว่ามัน มันมันไม่มีไอ้นี่เว้ย คือมัน เดี๋ยวมันจัดของก่อน คือมันไม่ได้แบบ ของมันล้นตัวขนาดนั้นอะเออ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างอะไรเดี๋ยวเออ ทำไมเลื่อนไม่ได้น่าจะตันนะ อ่าเดี๋ยวนะ ซึ่งเราลงเหมืองเราก็ลงไปแล้ว แล้วเราก็ต้องลงต่อ คือจริงๆไม่อยากจะลงเหมืองแต่มันไม่รู้จะเล่นอะไรเราก็เลยต้องลงเหมือง นะครับโอเคลงเหมือง กระรอกน้อยขอโทษ เออตาย คือเจมนะ โอเคมาลงเหมืองกันต่อ ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้อะไรกับการลงเหมืองนะ แต่คลิปมันน่าเบื่อพอเวลาเราลงเหมืองเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครอยากดูก็ดู ใครไม่อยากดูก็ ก็ไม่ต้องดูนะครับผม โอเคมา เราจะขุดเหมืองไปเยอะมากๆเลยนะ โอเค ตอนนี้เราเจอถ้ำแล้ว ในที่สุด ในที่สุดสวรรค์ก็เข้าข้างเรา โอเคมา เดี๋ยวเราลงไปขุด ไม่ใช่ลงไป เออ ใช่ ลงไปขุดนั่นแหละ ลงไปหาพวกแร่อะไรพวกนี้นะฮะ ขุดลงไปด้านล่างนะฮะ โอเค ขุดลงไปอีกบล็อกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องปักไฟด้วย โอเค โอ้ อะไรวะเนี่ย เมืองโคตรเล็กเลยฮะ โอเค เอาเอาเอามืดมืดมืด โอเค มา เราเอาดาบที่หล่อเท่ของเรา เราก็ต้องขุดต่อไปอีกนะครับ นี่ไอ้นี่หินหอกหินย้อย หินหอกพ่อ หินหินงอกหินย้อยนะฮะ ไม่ใช่หินงอกหินย้อย ใช่ โอเค เดี๋ยวเราคิดว่าด้านล่างเนี่ยมันน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เราจะขุดลงไปนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าไออุปกรณ์อะไรพวกนี้มันคราฟยังไงนะ เพราะว่าส่วนตัวผมก็คราฟไม่ได้นะ คือไม่รู้ว่าคราฟยังไงนะ โอเค ซึ่งจริงๆตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะไปดูเขาเล่นใช่ไหม แต่ผมคิดว่าผมไม่ดูแล้วกันนะ คือมัน มันจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะได้อรรถรส อรรถรสในการเล่นอะ เออ แต่มันก็จะได้ความโง่มาด้วยนะ เอาเอา วางท็อต ต้องวางมุมมุมมุมอ่ะ ถ้าไม่วางมุมมุมมันก็วางไม่ได้ โอเค ผมว่าผมน่าจะเจอเหมืองละ ลงไปดูดิ นี่แร่ใช่ไหม ใช่ เราเจอเหมืองแล้ว ดูดิ โอเคมา โอเค ขุดด้านบนด้วย ขุดด้านบนด้วย อ๋อ นี่ อ๋อ ติด โอเคมา ขุดทิ้งนะ แล้วก็วางท็อตเหมือนเดิม แล้วเราก็ขุดมาด้านนี้ นี่อะไร นี่แร่อะไร เดี๋ยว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 เราเจอแร่อะไร เจอแร่อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ด้านบนน่ะ ขุดขึ้นด้านบน อ๋อ ทำไมขุดขึ้นด้านบนไม่ได้ โอเค แร่อะไร นี่นี่นี่บนหัวเรานี่ มีบล็อกว่า มีบล็อกอะไรว่าที่เราจะต่อขึ้นไปได้ โอเค น่าจะบล็อกนี่ ต่อขึ้นยังไง อ๋อ เราอยู่ในช่อง interface เฮ้ย โง่อีกแล้ว โอเคมา เดี๋ยวเราขุดขึ้นไปเลย มันคืออะไรอ่ะ นะ มันไม่มีอะไรเลยวะ โอ้ อะไรวะเนี่ยมัน ไม่ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่าง โอเค นี่ จู้จู้ ว่าต้องมีอ่ะ มันไม่ ไม่ใช่อ่ะ คือแบบ มันจะไม่มีอะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ปะ มันคืออะไร รูทดาร์ต อะไรคือรูทดาร์ตวะ โอเค งั้นเราจะขุดลงไปด้านล่าง โอเค เราจะขุดแนวตรงไปดีปะ ไม่อะ เราขุดลงด้านล่าง โอเค เดี๋ยวเราเอาท็อตมาวาง ตรง นี้ละกันนะฮะ โอเค ขุดลงไปเลย เอาแล้วไปขุดตรงท็อตทำเพื่ออะไรเนี่ย ทำพระแอแพะอะไรเนี่ย โอเค ขุดลงไปเลย นะครับ โอเค ไปเลย จริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเราตัดต่อได้ เราจะดีดนิ้วนะ ถ้าที่ทุกคนได้ดูผมเดี๋ยวก็จะเห็นแล้วว่าผมจะดีดนิ้ว นะแล้วอันนี้ผมเจออะไร ผมเจออะไรบางอย่าง วันนี้เราอยู่กับรายการล่าท้าผี กับผม นายรอนคุงกระดุงคุย <laughs> ไม่ใช่ มึงบ้าหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะฮะ ผมว่าน่าจะเป็นรางรถไฟหรือเปล่า แบบอย่าง Minecraft อะไรเงี้ย โอ้เดี๋ยวจมน้ำจม โอ้ จมน้ำเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราเอาท็อตมาวาง ไม่เราถือได้นี่หว่า โอ้ยอะไรเมื่อกี้ กับดักเหรอ เมื่อกี้อะไร โอ้ยเดี๋ยวผมมองไม่เห็นตาย โอ้ยตายจริง โอเค มันคืออะไรอยู่ในน้ำ วางท็อต นี่นี่นี่แร่อะไรวะเนี่ย ยังโหด มันคือ silver นะฮะ แล้วกูว่าจะตายละ โอเค อันนี้คือไข่ ไข่ทองคำต้องเบิ่งอยู่เด้อ ถ้าหากว่าเธอ อ๋อ นี่มีแร่ silver ด้านบนด้วยนะฮะ เราจะขึ้นไปเอาแร่ silver ด้านบนนะ โอเค ขึ้นไปเลย มีอะไรด้านบนอ่ะ ผมว่าแร่ silver เมื่อกี้ผมเห็นแร่ silver ขึ้นยังไงวะเนี่ย ต้องขุดด้านบนออกวะ มันแบบมันมีแบบเหมือนสมัยก่อนไว้ที่มันแบบเป็นกล้องอะ ที่มันจะเป็นแบบอันเล็กๆอะ เวลาเราขุดอะมันจะเป็นแบบภาพเล็กๆอะ มันมีแบบนั้นว่ะ อ่านี่มีอยู่มีอยู่ ใช่ใช่ แต่มันก็ขุดไม่ได้ปะเออ โคตรแย่เลย โอเคได้แล้ว ด้านนี้มีอะไรต้องเอาท็อตมาวางไว้ก่อน เผื่อมีอะไรไม่ดีนะจ๊ะแม่หนูน้อย โอเค ด้านนี้มีอะไร ทำไมมันปลอดภัยกว่าที่ผมคิดวะ จริงๆมันควรจะมีพวก monster อะไรพวกนี้ ทำไมอันนี้ไม่มีเลยวะ เออ อันนี้ก็ดีไปอีกแบบ คือพวก monster ในเกม Terraria เนี่ยมันโหดจัดเลยนะ คือแบบ ตีทีพ่อตาย แบบนั้นเลย ต้องไปขึ้นไม่ได้ ขึ้นตรงนี้ ขึ้น โอเคได้ เดี๋ยวเราจะขุดแร่ silver ตรงนี้นะ คือเยอะมากดูดิ มันคือ silver ใช่ไหม ไม่ใช่ว่า loot ore มันคืออะไร อะไรคือ loot ore ผมไม่รู้จริงวะ ไม่รู้อะไรสักอย่างเลย loot ore มันคืออะไร ไม่รู้ว่าขุดไปก่อน อะไรทำไมไม่ลงวะ มันมีอะไรเยอะแยะเลยอะ มันมีแบบแร่เรืองแสงอะไรด้วย เดี๋ยวเราจะขุดที่ดินใหม่ตรงนี้นะ ผมคิดว่าดินใหม่น่าจะดีกว่าเดิมนะ มันเป็นดินแบบ clay ใช่ มันคือ clay งั้นเราจะขุดตรงไปเลยดีกว่า แบบตรงดิ่งตะลิงบอลไปเลยนะ เดี๋ยวเราเอาท็อตมาวางด้วย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ถ้าไม่ถือท็อตนี่ไม่เจอนะเนี่ย นี่นี่แร่ด้านล่าง แร่ด้านล่าง ด้านล่าง นี่ อันนี้แร่อะไร แร่ทองหรือเปล่า ขุดได้ปะ โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย ถ้าขุดไม่ได้นี่ copper เอา ชี้ ชี้ ขึ้นไม่ได้ อะไรวะ โอ้ยเชี่ย หนอนยักษ์ ว้า เราไม่ควรไปยุ่งกับเค เราไม่ยอม เราไม่ ไอ้ลินผัด เราไม่ควรไปยุ่งกับเคล โอ้ยเชี่ยมาอีกแล้ว อยู่ที่หินไว้ โอ้ย อยู่ตรงนี้ไว้เชื่อผมมันจะปลอดภัยเว้ย ไหนไปไหนละ เราต้อง โอ้ยเชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ถือดาบแบบไฟดูหออย่างนี้ โอเค ผมจะต้องฆ่าเจ้ามังกรนี่ให้ได้ มันไม่ใช่มังกรอะ มันคือหนอนยักษ์ ทุกคนเคยเล่นเกมนี้ป่ะ ที่มันแบบจะแบบ ที่มันเป็นเกมไอ้นี่อะ ที่แบบหนอนยักษ์กินคนอะ ตอนเด็กๆอะชอบเล่นมากนะ โอเค ตอนนี้เก็บแร่ copper อุ้ย โอ้ มันมีเยอะกว่าหนึ่งตัว หนึ่งตัว มันมีเยอะกว่าหนึ่งตัวหรือวะเนี่ย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เยอะจัดเลย โอเค เก็บกระโหลกมาด้วย ผมว่าพอแล้วดีกว่า หนอนมันเยอะเกินอ่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่าง จริงๆเราขุดทางตัดตรงนั้นได้เลยนะ แต่โง่เกินไง ไม่ทำ นี่จริงๆแล้ว โอ้ยเชี่ยหนอนยักษ์อีกแล้ว เอาโดดไม่ได้ โดดไม่ขึ้น โอเค โดดขึ้นละ โอ้ยยี่นอนยักษ์เยอะเกิน มันตามผมอะ มันตามอะ มันตาม มันตาม เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปด้านบน มันตามขึ้นมาอีกหรือเปล่า ถ้าเราขึ้นด้านบนแล้ว วันนี้คุณรอผมอยู่เหรอที่รัก ที่รักคุณรอผมเหรอ เปิดกล่องแล้วปะ เออเอาถือ มือวิเศษก็เปิดกล่องไม่ได้ อ๋อ เราเอามือแตะได้เลย โอ้ นี่โง่อยู่นานวะเนี่ย นี่แบบเอาของเข้าหีบปะ เอาของเข้าหีบแบบอัตโนมัติ แก โอเค เอาของเข้าหีบครับ คือมันก็ไม่สำคัญนะ เราเอาเข้าหีบให้หมดเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราเอาเข้าให้หมดเลยนะ ไม้ก็ด้วย ไอ้นี่ก็ด้วย โอเค แล้วก็บูมเบอแรงเอาออกมานะฮะ มัน ผมอยากจะลองเล่นบูมเบอแรงดู ทำไม ทำไมมันขึ้นเป็นรูปหัวใจ คุณรักเราเหรอที่รัก ที่รักเราจะ เราจะแต่งงานกันนะที่รัก ไหน ทำไมมันกดอะไรกับไอ้นี่ไม่ได้ล่ะ มัน มันไม่มีอะไรให้เราทำเลย เออ เรามีแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีการแบบ พูดคุยจะได้กระดุยอะไรกันหรือเปล่า ถ้าเรากดตรงนี้รัวๆไปเลยมันจะเกิดอะไรขึ้น น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ หรือว่า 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 อ๋อ เราน่าจะสั่งให้นี่ทำอะไรได้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นคู่มือการคราฟหรือเปล่า ไอ้เหี้ยนี่แม่งรู้เยอะกว่าผมแบบอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ โง่จริง เอ่อ งั้นก็เป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ ถ้าชอบเหมือนเดิมครับผม อย่างที่ได้พูดกันไปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ไม่ต้องกดแชร์ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บาย